วันนี้ค่ะไซจะมาให้สูตรเด็ดเคล็ดลับทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใสนะคะ ที่เป็นสารสกัดตัวใหม่ออกมาเลย โดยที่เราไม่พึ่งอัลฟาวิตินไม่พึ่งวิซีนะคะ สารสกัดตัวนั้นนะคะเขาเรียกว่าอูเมะค่ะ หรือเราเรียกว่าเซรั่มจากบ๊วยนั่นเองนะคะ เซรั่มบ๊วยมีดียังไงคะตัวนี้ค่ะ ไปช่วยยับยั้งกระบวนการ glycation ซึ่งกระบวนการนี้นะคะทำให้หน้าเรามีความหมองคล้ำขึ้นดูแก่ก่อนวัยอันควรนะคะ กระบวนการ glycation เป็นยังไงบ้างค่ะไซจะบอกให้ฟังเนาะสมมุติว่าเวลาที่เราหุงข้าวใหม่ๆนะ ตอนแรกนะสีเม็ดข้าวเป็นยังไงขาวเลย ทิ้งไว้สักพักหนึ่งเม็ดข้าวเป็นสีเหลืองนะคะ และถ้าขนมปังล่ะ ตอนแรกที่เราผลิตขึ้นมาใหม่ๆเนาะเป็นสีขาวทิ้งไว้สักพักหนึ่งขนมปังเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนั่นเองค่ะ ปฏิกิริยาของกระบวนการ glycation นะคะ มันคือการทำปฏิกิริยาระหว่างน้ำตาลกับโปรตีนนั่นเอง และพอโปรตีนมันทำ featuring นะคะ เหมือนแบบ matching กันเรียบร้อยแล้ว มันทำให้โครงสร้างเปลี่ยนและทำให้ผิวของเราไม่แข็งแรง เวลาโดนแดดก็โดนทำร้ายได้ง่ายนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะถ้าอยากหน้าขาวกระจ่างใสนะ ต้องเซรั่มบ๊วยและลูกค้าหลายคนนะบอกใส่นะ คืนเดียว คืนเดียว คืนเดียวรู้เรื่องเลยค่ะ หน้าขาวจริงๆนะคะ และตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยสำหรับใครที่สนใจนะคะ พิมพ์คำว่าเซรั่มบ๊วยที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ทีมงานนะ ให้โปรโมชั่นเด็ดๆพร้อมรีวิวด้วยนะคะ และติดตามคลิปดีๆเทคนิคดีๆแบบนี้ที่นี่กับสายบ้านครีมค่ะ